ดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ เมื่อวานคุณแม่ยกเสื้อยืดก็มี FC หลายท่านนะคะ ซื้อให้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านค่ะที่ซื้อเสื้อยืดนะคะ เรายังมีอยู่นะคะ เสื้อยืดที่จะมาแบ่งปันนะคะ150 บาทนะคะเข้ามา F กันเยอะๆเลยนะคะ ขายรถถูกๆเลยช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงเขาไม่พูดเนาะช่วงขัดสน ขัดสนนะคะ เศรษฐกิจย่ำแย่ขัดสน เศรษฐกิจย่ำแย่ขัดสนนะคะเมื่อกี้ FC ก็แวะมาซื้อให้นะคะ ก็กราบขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่มีเสื้อตัดมาใหม่ๆจะมาโปรให้ท่านนะคะ ตัดมาใหม่ๆจะมาโปรให้ท่านได้ F กันนะ โอ้ขายราคาต่ำถูกกว่าต้นทุนนะ ถูกกว่าค่าเย็บอีกนะคะ ใครไม่ F รอบนี้เสียดายมากเลยนะ เอาตัวแรกก่อนเนาะ เอาตัวแรกก่อน เอาเป็นชุดก่อนได้ไหมคะ อันนี้ชุดตายแล้ว อ๋อ ชุดนี้นะคะ อก38อก38กางเกงขาสั้นแบบแม่ใส่เลย อก38นะคะเนี่ยอก38คุณแม่โปรชุดนี้นะคะ จากราคา1,800ชุดนี้น่ะ คุณแม่โปรท่านชุดละ700 บาทค่ะ เอาแต่ค่าเย็บคืนนะคะ อก36 38ใส่ได้ค่ะ36 37 38ใส่ได้ แล้วก็กางเกงเอว30ค่ะ29 30นะคะ700 บาท เอาแต่ค่าเย็บนะคะ เอาแต่ค่าเย็บ แล้วก็ชุดแดงด้วยนะคะ ชุดนี้ก็เช่นกันค่ะ อก37 38นี่ค่ะ โปรโมชั่น700นะคะ แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ แบ่งปันให้ท่านเลย700นะคะ แล้วก็กางเกงขาสั้นแบบคุณแม่ใส่เนาะ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ เอว32ค่ะ เอว28เอว29เอว30เอว32ค่ะ ที่เหลือนะคะ ตัวละ80 บาทค่ะ จากราคา500 600นะคะ วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่80เป็นผ้ายกขิดนะคะ ไม่ผ้าทอมือยกขิดนะคะ ขายให้มันหมดลดให้มันสุดเลย เสื้อตัวนี้เป็นผ้าขม้า เป็นเสื้อครอปผูกหลังนะคะ โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ตัวละ300 บาทค่ะ จากราคา800นะคะ มาเรามาดูตัวนี้กัน อันนี้ราคา199นะคะ วันนี้คุณแม่โปรยท่านไปเลยนะคะ โปรยท่านไปเลยเอาแต่ค่าเย็บค่ะ ตัวละ120 บาทค่ะ ใส่สวยนะคะ ใส่สวยมากใส่ได้นะคะ อก40 42ค่ะนี่อก42ใส่สวยนะคะ ใส่ได้ พอให้หมดลดที่สุดเลยนะคะ ขายให้หมดเลยนะคะ ไม่ขายแต่สามีกับลูกน้อย อันนี้เป็นผ้าขาวม้านะคะเอามาเย็บสวยมาก ไม่มีแตกไม่มียะไม่มีอ้าค่ะ120 บาทนะคะ ตัวนี้ ต่อมานี่อย่างดีอก38ขอแต่ค่าเย็บนะอัดผ้ากาวมีตกแต่งอย่างดี ราคาติดวันนี้950นะ วันนี้คุณแม่โปรให้ท่านนะคะ ตัวละนะคะ ตัวละ500 บาทค่ะ500 บาทนะคะ สีบอลเงิน สีดำก็เหมือนกันจากอก40 950นะคะ วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่500 บาทจ้าสวัสดีค่ะ ลูกค้าเข้ามาได้ค่ะ